ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับ ลมฟรีจะตายนะครับ กดไปเลย เอาเลยมาแน่
ไงที่จะให้น้องเนี่ย ขออันเชิญเราสั่งแล้วเราไปเชิญมา
เสียงอะไรจริงๆก็เสียงของเล่นน้องผมนะครับ
เรา มากูว่าละ
ดูเปิด เป็นครับตนะนะครับ กิฟมือหน้า V3 ครับ ขอทำการ โอเคนะครับ ขอใส่ จากความร้อนนะครับ กิฟมือหน้า กิฟมือหน้าใส่ยังโอเคกิฟมือหน้าใส่แล้ว
You do not future. ไหนเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน เจ็บตรงรองเท้าเหรอ ไอเฮียทำเฮียแกล้งเหรอใช่ปะเฮียแกล้งใช่ปะ
ตายแล้วนะฮะ
เอาให้น้องเลย
เกิดใหม่โอเค โอเคครับ
เอาให้น้อง
แตกครับ
ก็ขอน้องแม่เจ๊เขาจะเอาก็ขอน้องดี
ผมกากนะครับ ดูดิฝีมือการเล่นของผมกากเกิน
ให้น้องเลย ให้น้อง
ทุกคน มันก็เข้ามาเยอะผมก็
ไม่ใช่ของ นั่นแหละ ให้น้องเลย
โอ้โห ทุกคน แบบกากเกิน
ไม่ เบียร์
โอเค
ให้น้องเลย
ออกมา
ระบายสีได้ไหมเฮีย
อุ้ย โอ้โห แตกเลยครับ
หอมมะโคร โอ้ยแค่ตัวเดียวจะรู้สึก โอ้โห โอ้โหเก่งมากเหรอใช้ระเบิดอะ เอกอะใช้ระเบิดอะ เก่งมากเหรอครับใช้ระเบิดอะ ขอระเบิดมั่ง ไอ้นี่ระเบิดไฟกัน
อืม
ไม่ได้เอา skin ระเบิดมาครับ
โอ้เอ็งลงคลิปเพิ่มยังไง เอ็งลงคลิปเพิ่มยังไง
ไม่ได้เอา skin ระเบิดมา
เอ็งลงคลิปเพิ่มอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
เยอะ เยอะ นะครับลงระเบิดไปก่อน
ดักเลยครับ
ลงระเบิดไปเลย
เอ็งตดใช่ปะ
บอก
เอ็งตดไง ก็วันนี้ขอลา
เป็นพัน
กินข้าว
ฉันจะไม่ลงค่ะ มันไป
ลองก่อนเนี่ย
เป็นไงอ่ะ
โนดเข้าไปข้างใน
เป็นยังไงนอนนี่ก่อน
ลงคลิป
ลองชิมก่อน
ก็ยกเลิก